สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม เจอกันในช่อง Big เมาะนะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำเราบอกว่าเราจะทำไก่ต้มน้ำปลานะครับ แต่ที่จริงแล้วคือไก่ต้มน้ำเปล่า
A few moments later.
ทุกคนเบื่อไหมครับกับการเข้าเซเว่นไปแล้วเจอตู้ไอติม แล้วก็ซื้อไอติมมากินมันง่ายเกินไปครับ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ทำนะครับ งั้นคลิปนี้เราจะไปทำไอติม ดี ไอ วาย จากของในเซเว่นกันครับทุกคน ซึ่งเราเลือกน้ำนะครับจากเซเว่นมา ห้า อย่างด้วยกันวันนี้ ตอนนี้นะครับเรามีวัตถุดิบทำไอติมแล้วนะครับผมแต่สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เนี่ยก็คือไม้ไอติม ซึ่งวันนี้เราไม่มี เราไม่มีไม้ไอติมทุกคน ซึ่งเราจะใช้ตะเกียบแทนนะครับ เพราะว่าเราไปตามหาซื้อไม้ไอติมมาแล้ว แต่ไม่เจอนะครับ เพราะว่าเราไปร้านซักอบรีด โอเคเราไม่ชักช้านะครับ เรามาเริ่มทำไอติมกันเลยดีกว่านะครับ นี่ไมโลนะครับ สิ่งแรกที่เราเลือกมาเพราะว่ารสชาติมันอร่อยนะครับ แล้วเราไม่เคยกินมีหรือเปล่าวะ ทุกคนมันมีไอติมไมโลป่ะวะ มันมีไอติมไมโลหรือเปล่า เคยกินแต่ไอติมไอติมโอวัลตินทุกคน นี่นะครับ เราเจาะเจาะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ตะเกียบนะครับ ตะเกียบเราใช้สองอันนะครับ เพื่อความแบบแน่นหนานี่ทุกคน นี่เสร็จแล้วแต่ยังกินไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องแช่เย็นก่อน เฮ้ยทุกคนมันง่ายจังวะ เฮ้ยเชี่ยไม่โคตรง่ายอ่ะโอ้ยเชี่ยง่ายมากอ่ะโคตรง่ายเลย นี่ครับเสร็จแล้วนะครับทำกล่องที่สองกันเลยครับทุกคน ใช้เป็นดัชมิลนะครับ ดัชมิลอ่ารสอะไรไม่รู้อะแต่อร่อยมาก แต่บอกว่าว่าว่าเนี้ยอร่อยมาก แถมพี่ไบร์ทนะครับยังเป็นพรีเซนเตอร์ โอ้ยใจละลายทำเหมือนกล่องแรกเลยที่เราเจาะตรงนี้นะคน นี่นะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็จะเอาไปแช่ช่องฟิตนะครับ ไว้ข้ามวันนะครับ ไอติมนะครับ มันอาจจะต้องแช่นานหน่อยนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องแช่ก็แข็งนะครับ อะไร หมายถึงแข็งแรงเออแข็งอ่ะ แข็งแรงอะทุกคน ทุกคนกล่องนี้กล่องนี้แกะยากมากอะเดี๋ยวเราแกะก่อน ตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิดมันก็ได้เบาลงแล้วนะครับผมก็ใกล้ได้เปิดเทอมละ จะได้เจอเพื่อนๆเว้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละ อืม บุ้ย เกือบขิดแล้วนะครับเพราะเพราะมีดมันคมมากทุกคน โอเคครับตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วห้ากล่องนะครับเดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราแช่ไอติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้เช้า ดูซิว่ามันจะ กินได้ไหมถ้ากินได้ก็กินนะครับถ้ากินไม่ได้เราก็จะกินนะครับเพราะเราเสียดายตังค์นะครับซื้อมาแล้วทุกคนยังมันก็ต้องกินได้ปะ เอาละนะครับไอติมที่เราแช่ไว้ข้ามคืนนะครับผมนี่ นี่ไง นี่ไงไอติม ดี ไอ วาย ของเรา ทุกคนดูมันแข็งนะครับแต่เราเอามาแช่ลังโฟมนะครับเพราะตู้เย็นทำความเย็นไม่พอทุกคน ไม่ นี่ครับ ทุกคนดู เชด เชด โอเคทุกคนเราต้องรีบกินนะครับเพราะมันก็ยังเป็นไอติมอยู่นะครับ ทุกคนฉัน ผมว่า <laughs> ทุกคนมันยังเป็นไอติมอยู่นะครับแต่อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพราะมันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ นี่ครับทุกคน ไอติมไมโลเราที่เราทำนะเดี๋ยว เราว่าเรารีบกินดีกว่านะครับเดี๋ยวเราชิมให้ดูนะครับทุกคน อืม เกลือทุกคนเกลือ เกลือที่แช่ในน้ำแข็งมันเข้าไปในเนี้ย ไปลองทำตามก็ได้นะครับมันอาจจะดีกว่าที่บิ๊กทำนะครับอันนี้มันอาจจะดูพิสดารนะครับ ต่อไปเป็นดัตมิลครับทุกคนที่เราทำกันไว้เมื่อวานนะครับ ต่อไปนะครับโฟร์โมสครับผมตัวนี้ก็น่าจะรอดอยู่นะครับเดี๋ยวเรามา โอเคเป็นไอติมนะครับ ต่อไปนะครับน้ำสตรอเบอรี่ดอยคำนะครับ ตัวนี้นี่ไม่ต้องรู้เลยนะครับว่าเป็นไอติมหรือไม่เป็นไอติมนะครับ กินง่ายกว่าครับ ตัวสุดท้ายนะครับทุกคนอันนี้ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับมันก็น่าจะเหมือนกันทุกๆกล่องนะทุกคน โอเคเหมือนกันเลยสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้บิ๊กด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่า ต้องไปเก็บของนะครับเพราะเลอะหมดเลย